สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูสีทาเคลือบเงาไม้ไผ่นะคะ เป็นสีที่เราใช้ทาเคลือบงานเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ของเรานี่เองนะคะ ตัวนี้ทางร้านเราใช้อยู่ตัวนี้นะคะ กระปุกเดียวอยู่จบครบเรื่องเลยนะคะ ไม่ต้องไปมัวผสมหรืออะไร เราใช้ตัวนี้เลย ที โอ เอ วานิช สีเคลือบเงาค่ะ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ทาปุ๊บเงาปั๊บ ลูกค้าเข้ามานี่เห็นเตะตาลูกค้าเลยปั๊บ เข้าตากรรมการทันทีเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็ตอนนี้เราก็ใช้อยู่สองอย่างนะคะ ตัวนี้ก็ ที โอ เอ วานิช สีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเคลือบสีดำมีสีดำ แล้วก็เคลือบเงา อันนี้เราทาโชว์เลยนะคะ ทาให้คุณลูกค้าได้ดูชม ให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะคะ จากทีมงานของเราทาโชว์เลยจ้ะ เงาแวบเลยสีนี้เนี่ยโดนใจคุณลูกค้ามากเลย ทาปุ๊บเงาปั๊บค่ะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามานะคะ วันนี้เราก็มาเฉลยสีตัวที่เราใช้อยู่กันนะคะ ตัวนี้เนี่ยคุ้มกระปุกเดียวจบครบเครื่อง แล้วก็ลูกค้าก็สงสัยกันมานาน ก็มีสอบถามกันเข้ามาใช้สีอะไร ผสมอะไรทำยังไงนี่แหละค่ะ ตัวนี้กระป๋องเดียวจบครบทุกเรื่องเลยนะคะ เงาควับทันตาเห็นเลย ค่ะก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางช่องเราอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไร สงสัยก็สอบถามกันเข้ามาเราก็จะ มาเฉลยมาแนะนำบอกคุณลูกค้า สำหรับ มือใหม่ที่กำลังเริ่มหัดทำหรือยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ ก็ ขอบคุณมากค่ะ ที่ติดตามรับชมทางช่องของเรานะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าว่าเราจะมีอะไรมาแนะนำกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ